อธิษฐานด้วยกันค่ะ ชาลาบยาราบาชาลาบาชูดักกิริยาราบาสันดักกิริยารา ชาลาบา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 ชูดักกิริยาราบา ชินดักกิริยาราบาสันดักกิริยาราบา ชินดักกิริยาราบาสันดักกิริยาราบาสันดักกิริยาราบา สันดักกิริยาราบาสันดักกิริยาราบาสันดักกิริยาราบาชินดักกิริยาราบาสันดักกิริยาราบายาราบาสันดักกิริยาราบายาราบา ชาลาบายาราบาชาลาบาชาลาบายาราบายาราบายาราบาชาลาบายาราบาชาลาบาชาลาบายาราบาชินดักกิริยาราบายาราบาชาลาบาชินดักกิริยาราบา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  ชาลาบายาราบาชาลาบาชาลาบายาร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 าบา ยาราบาชาลาบาชาลาบายาราบาชาลาบาชาลาบาชาลาบาฮาเลลูยาชินดักกิริยาราบา ชาลาบายาราบาชาลาบาชาลาบายาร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 าบา ชาลาบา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 ยาราบายาราบายาราบา ชาลาบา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 ยาราบายาราบาชาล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 าบายาราบายาราบายารา ชาลาบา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 ยาราบายาราบา ฮาเลลูยา ขอทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ ขอทรงนำมาลาคาของข้าพระองค์ ทุกการตัดสินใจในชีวิต ข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงนำ ทุกหนทางที่จะก้าวเดินไป ข้าพระองค์จะไม่ใช้ เหตุผล ของมนุษย์ ความคิด หรือสิ่งที่ตาของข้าพระองค์มองเห็น ในการตัดสินใจที่จะก้าวเดินไป และไม่ใช่ความพอใจของข้าพระองค์ แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดนำข้าพระองค์เถิด เพราะข้าพระองค์เชื่อว่า หากทางนั้นเป็นทางที่พระเจ้าทรงนำ แม้ดูเหมือนมีอุปสรรค แม้ดูเหมือนเจอความยากลำบาก แม้ดูเหมือนมีการขัดขวาง แต่ทุกสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าจะทรงทำทางเหล่านั้น พระองค์จะทรงจัดการกับปัญหาเหล่านั้น และข้าพระองค์ก็ยังสามารถที่จะเดินก้าวต่อไป และปลายทางนั้น นั่นคือ ชีวิตแห่งพระพร ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ ตามพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อคนของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่สนใจว่าระหว่างทางที่ข้าพระองค์เดินนั้น จะเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคใดๆ เพราะข้าพระองค์สนใจจุดหมายปลายทาง ว่าปลายทางนั้น คือ สิ่งดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานขอพระองค์เมตตา พี่น้องของลูก ที่รักในพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเขา เขาติดตามพระองค์ และเขาเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำเขา และเขาจะรู้ว่านั่นคือการทรงนำ เขาจะไม่ถูกหลอก ให้เดินหลงทาง เขาจะรู้ว่านั่นคือการทรงนำ ขอพระวิญญาณเป็นพยานในหัวใจของเขา หากเขาจะตัดสินใจผิดพลาด ขอพระวิญญาณทรงเตือนเขา ขอพระองค์ทรง ผู้ที่จะช่วยเขา และขอพระองค์ทรงจัดเตรียมทางนี้ ให้ชัดเจนสำหรับคนของพระเจ้า ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ตามแผนการของพระเจ้า ชีวิตของคนที่รักพระเจ้านั้น จะเดินอยู่ในแผนการของพระเจ้า ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ชีวิตที่ได้รับความรอด ชีวิตที่มีสันติสุข ชีวิตที่สามารถเป็นพรต่อคนอื่น ชีวิตที่ ไม่เจ็บป่วย ชีวิตที่อยู่ในการทรงสถิต ของพระเจ้าอยู่เสมอ ตลอดวันคืนชีวิตของเขา ขอพระองค์สถิตกับเขา ขอพระองค์นำหน้าเขา ขอพระองค์เล้าโลมใจเขา ขอพระองค์ประทานกำลังเรี่ยวแรงให้แก่เขา ขอพระองค์ประทานสันติสุขให้แก่เขา ขอพระองค์ประทานสติปัญญาให้แก่เขา ขอพระองค์ประทานความสามารถให้แก่เขา ขอพระองค์ประทานการสนับสนุนทุกอย่างให้กับเขาเมื่อเขาตั้งต้นและริเริ่มที่จะทำสิ่งที่พระเจ้าทรง พอพระทัย หากเขาจะทำธุรกิจก็ขอพระเจ้าทรง สนับสนุนเขาเงินทุนความสามารถสติปัญญา ทรัพยากรต่างๆ พระเจ้าช่วยคนของพระองค์ด้วย ขอพระองค์ให้อุปกรณ์กับเขา ในการที่เขาจะสามารถ ดำเนินชีวิต เลี้ยงครอบครัว อย่างสัตย์ซื่อ ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ลูกขอประกาศว่าไม่ว่าคนของพระเจ้านั้น จะทำธุรกิจการงานใดๆพระเจ้าพระยาเวห์ทรงสถิตกับเขา และพระองค์เป็นผู้ที่ประทานความสำเร็จให้กับเขา ที่เขาสำเร็จได้ เพราะพระยาเวห์ทรงสถิตกับเขา เพราะพระวิญญาณทรงสถิตกับเขา ขอการทรงสถิตอย่างเดียวกันกับที่พระองค์ทรงอยู่กับโยเซฟ อยู่กับดาวิด กษัตริย์ดาวิด และที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์ในขณะที่พระองค์ทรงอยู่ในโลกนี้อยู่กับพี่น้องของลูกด้วย ให้เขามีความสำเร็จ ให้เขามีการเจิม ให้เขามีความโปรดปราน เขาจะมีความโปรดปราน เขาจะมีความสำเร็จ เพื่อพระนามของพระเจ้า รับด้วยความเชื่อนะ ไม่เพียงแค่พระเจ้าทรงนำท่าน เราแสวงหาการทรงนำ ทุกวัน ทุกวันคือวันใหม่ การทรงนำที่สดใหม่ เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกวัน และเราเชื่อฟัง หากพระเจ้าทรงตรัสให้เราทำสิ่งใดเราทำสิ่งนั้น เหมือนที่พระเยซูทรงตรัสกับเปโตรว่า จงหย่อนอวนลงในน้ำลึก และ การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับเปโตร ปลาติดอวน มากมายมหาศาล บางครั้งพระเจ้าให้เราทำในสิ่งที่ดูเหมือน ขัดกับกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติ เพราะพระเจ้าต้องการทำการอัศจรรย์ หากท่านเดินตามการทรงนำท่านจะพบกับการอัศจรรย์ เราแสวงหาการทรงนำ เราแสวงหาการทรงสถิต ชีวิตแบบไหน ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เราต้องการการทรงสถิตของพระเจ้า เราต้องการความโปรดปรานของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอยู่กับพี่น้องลูกทุกคน ทุกคนที่แสวงหาพระเจ้า ขอพระองค์อวยพระพรพวกเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ให้เขาเดินตาม ให้เขาเชื่อฟัง และให้ชีวิตของเขานั้นต้อนรับการทรงสถิตของพระองค์ทุกวัน เพื่อชีวิตของเขาจะมีความสำเร็จ เพื่อชีวิตของเขาจะเป็นพระพรต่อคนอื่น เพื่อชีวิตของเขาจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างแท้จริง ไม่มีประโยชน์ หากเขาสำเร็จแต่ชีวิตของเขาไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระนามของพระเจ้า ถูกยกชูขึ้นเหนือชีวิตของพวกเขา ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิด ลูกอธิษฐานขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน